ปั๊บเลย เออ มื้อนี้เลยมาก่อนเลยบ่ได้สวดเลยเก็บผ้าใส่เคียง
อืม
โอ้ มาเลขแก้วน้ำกับแม่นบ่ค่ะ
แก้วน้ำก็อันแม่นอยู่
แม่ได้ขึ้นน้ำพระไป
ได้ขึ้นสามแก้ว
จ้ะ
เลขแก้วน้ำนี่มันบ่แม่
แม่นแก้วน้ำได้ขึ้นสามแก้วขึ้นเมื่อวานนี่นะ
อ่า โอ้
เอาขึ้นสามแก้วแค่นั้นน่ะ
ค่ะ
มันสิเป็นตัวใดล่ะแม่สามแก้ว
ค่ะ
สามแก้วก็39หั่นตั่วคันถามหา
39
39
เลขแก้วน้ำเนาะเดี๋ยวให้
อืม
เลข
เขียน
แม่น
แก้วน้ำ
ว่าแก้วน้ำเนาะ
แก้วน้ำ
3539
อืม
39บ่แม่
39
ตัวเดียว
ตัวเดียว
โอเค คือเลขแก้วน้ำนี่ก็แม่น
38 39นี่แหล้วแก้วน้ำ
38แม่ มาแต่ไส
38 39ก็เลขที่บ้านเรานี่ล่ะ
38นำ
อืม
38นี่บอกเขาขายหน้าสื่อเลยติ
แม่น
ถืออีหลีบ่สุดนั่น
ถูกอีหลี
เขาว่าแม่อั่นเขาบ่เชื่อติ
แม่ แม่น เดี๋ยวอั่นใกล้มื้อออกบาดนี้
เขาว่าแม่เป็นบ้าติบอกเขาขายหน้า
แม่น คันใกล้มื้อเอามื้อออกอะคันบ่มาแม่สิส่งไปให้เลยบาดแล้วเดี๋ยวสิเอาออกไป
อืม
บ่อยากมาหลายก็สิส่งให้ไปเลยบาด
จ้า
อยากดังคนเดียวป่ะแม่
ให้ว่า บ่อยากให้ดังหลายคนอยู่
<laughs>
แม่ก็ปล่อยก่อนเลขออกแม่เจ้
สิส่งให้ไปเลย
งวดนี้ไม่ขอดังคนเดียวใช่ไหมครับ
บ่เมื่อมึงหันก็บ่ให้ดังคนเดียวได้เอิ้นมาบ่มา
มันมาบ่ทัน
ก็เลยได้ดังผู้เดียวเออ
ก็เลยดังคนเดียวเลย
แม่น
เอาก้อนเด็กออกบ่ได้บ่ย่ำก็ได้เออมันบ่ทัน
เออวันเลขออกซื้อไม่ทันดิแม่
อันเอาก็มื้อเลขออกเป็นหยังสิซื้อบ่ทันมาแต่เช้าบอกแต่เช้าก็ได้ปั๊บ
มาคนมานี่มันมาบ่ทัน
เอามาบ่ทันก็สิส่งไปให้บัดนี้
มันบ่ได้เว้าให้ FC ฟังนี่แหล้ว
แล้วแต่สิเอาออกแล้วบัด อันแล้วมันก็บ่
อืม
ให้แม่สรุปให้
ได้เว้า
FC ก่อนเลขออกนั่นติ
โอ้ยเทวดาเพิ่นก็จักจั่งใดบุ
อืม
เออ
เพิ่นว่าเอามาให้อั่นมื้อเลขสิออกโลดน่ะแหม
โอ
โอ้เอาจะมาตามแต่เช้าเนาะแม่เนาะ
้ย
จักเฮ็ดจั่งใดบุก็ตีสี่บอกให้มาตีสี่ซุเที่ยตั่ว
ตีไหนแม่ ให้มาเนี่ย ตีสี่ยังไม่ตื่นเลยแม่
<laughs> แม่ก็ตีสี่เลย
ปาด
ตีสี่แล้วมันบ่ทันตื่นอยู่นี่
เออโทรไปแล้ว
ตีสี่บ้านได้ลุกอยู่
โทรไปแล้วว่าเอออยู่บ่นอนอยู่เนาะ
จับไว้แน่บัดนี้เอออืม
ตีสี่เห็นบ่มาเที่ยวนี่เห็นบ่
ค่ะ
อ
มันก็ว่าเลขหืลายเลขหลายตัวก็บอกว่าให้
ม
เออ
มามื้อออกมันสิได้จังๆบอกว่า
อ
จับื
ม
ค่ะ
นิ่งๆก่อนแม่
ก็บ่อยากมากัน
เออ
อาสิว่าจั่งใดเนาะ
นี่แม่อุดรเลขแก้วน้ำ39 38 39
3989
ค่ะ
แม่เอามือออกมันบัง38 เออ
เออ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 
ไอ้
ยับขึ้นเทิงแน่ก็ได้ค่ะมือข้างนี้ยับขึ้นกลางๆแน่จ้ามันจังบ่บัง
ได้ไป
38 39เลขแก้วน้ำที่
ได้ไป
FC ถามถึงเนาะค่ะ
เออ
เป็นความฝันของคุณแม่อุดรนะคะแล้วก็เลขร้อยเนาะ
เลขลอยมา
โอ้บ่ทันได้ฝันเนาะลืมไปมีแต่เลขร้อยกับ
บ่ได้ฝันบ่ได้
มีแต่เลข
เลขแก้ว
ฝันเลข
ร้อย
น้ำ
ลอยมากับแก้วน้ำเด้อ
อะลงต่ำจังหน่อยแม่เออ
บัดนี้ยามใดเนาะสิฝัน
บ่ได้ฝันว่าคันสวดมนต์ขึ้นมาอัดด้วยอัตโนมัติ
โอ
โอ้ขึ้นให้เห็นเลย้ติแม่
แสดงว่าได้ชุดนี้แล้วบ่
แม่น
เออ
ฝันเลย
ด้วยอัตโนมัติ มื้อวานก็ด้วยอัตโนมัติ
มันเป็นเลขได้อัตโนมัติ
แม่น
โอ้โห
โอ้
คือคักใช่ละแม่
แต่เลขแก้วน้ำนี่บ่อัตโนมัติแม่นบ่แม่
อัตโนมัติเลย ก็บ่ได้อัตโนมัติคือ อั่น คันได้นั่งสวดมนต์แล้วสิมาอัตโนมัติเลย
<laughs> ครับ
อืม
เพิ่นสิมาให้เลย บ่น่าเชื่อว่าซั้นบอก16มื้อวานก็ยังออก16ตรงตรงบ่ต้องกลับเลย
อ่า
ออกอีหยังออกฮานอยบ่หรือออก
อืม
ออกในวันตั่ว
อ๋อ
อืม
บาดก็มาบอกให้หันหัวลงเด้อก็91ตรงตรงเลย
ครับ
อืมส่วนมากสิมาตรงแม่นบ่
ก็เป็นเลข
แม่น
เป็นเลข
อืม
ลอยมาเหรอแม่
ลอยมา
ก็เลขลอยมา
อืมโอ้เป็นเลขลอยมานะครับ
ค่ะเป็นแนวทางของแม่อุดรเนาะค่ะ
FC ครับ
แม่เฮ็ดเว้าไปเว้ามายังสิหลับแม่น
เนาะ สอบจังตามเนาะแม่เนาะ คันสิรับนี่เลขออกบ่ถอยหลังไป
ตายังสะลึมสะลือ <laughs> ว่าสิหลับแล้วเลขออกเลย
เอากระดาษถอยหลังไปมันบ่เห็นแม่เออ
เออ
เออซัดเลยบาดนี้
คือ เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
ว่า เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
มักจั่งตามบ่มักก็ผ่าน
คันสิรับนี่เลขสิออก
แม่น
เป็นอยากนอนแล้วบ่
เป็นอยากนอน
เป็นงาบๆแล้ว
เลขสิออกแล้ว
อืม
ตา <laughs>
วะ นี่นะ
ตาสะลึมสะลือ
โอ้จะหลับแล้วแม่อุดร
<chuckles> คันบอกเลขคันเลขที่ออกคันมันสิแม่นแน่นะแม่อยากนอนโลด
นะฮะ
แม่น
ครับ
โอ
กับ
อยากนอ้น
ค่ะ
ขนหัวขนคิงลุกเป็นปุ่มนั่นล่ะ
อื ม
เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
คักโลด
เป็นแนวทางของแม่อุดรเนาะค่ะ
ไปทุ่มเลยมีเท่าใดไปทุ่มเลย
ค่ะสวดมนต์อยู่เลขก็ลอยมา
อืม
แม่น
ครับ
เลขลอยมาด้วย
เออค่ะ
เสนอเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม
อัตโนมัติ เออ
ค่ะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ
วิจารณญาณ
รับฟังเนาะค่ะ
จ้ะ
ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดมีออก
คันอยากได้มื้อออกให้มายังว่าจังจังโลด
มือออกโอ้ยมาทันบ่น้อมือออก
ตีสี่เนาะ
ตีสี่
ปัญหาเลย
ให้เวลาว่าตี 4ให้ออกจากบ้านก็สิมาทันตั่ว
มันบ่ทันได้ตื่นนี่ล่ะแม่สำคัญ
ลำบากใจเลย
สำคัญมันบ่ทันได้ตื่น
ได้ไปเข้าไปน่ะ
<chuckles>
<laughs>
ค่ะค่ะผู้ใดเห็นแล้วก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะปัญหาแอดมินตื่นบ่ทัน ตีสี่
<laughs> อ้ายเนาะ
แคปหน้าจอไว้นะครับถ้าชอบแนวทางของแม่อุดรนะครับ
ค่ะ
อืม
งวดที่แล้ว951คือขอดังคนเดียว
ดัง
นะ
อืม
คนเดียว
ฮะก็เลยได้ดังคนเดียว
ว่าสิเอาห้า
ตามซ่องตามซ่องใดมาก็บ่มา
งวดนี้ งวดนี้
ว่าสิเอา 500คูณ500
นั่น
ท่านพระครูว่าดวงบ่มีเด้ออย่าซื้อหลายว่าซั่นเบิ่งดวงบ่มีอีหลีบ่ไปใส่25คูณ25โอ๊
ค่ะ
<laughs>
ยแทนที่จะได้เงินแสนใส่กระเป๋า
<laughs>
นี่แหละ
ค่ะ
บ่ได้เลย
เขาเรียกว่าดวงไม่มี
โอ๊ยอยากเป็นลมเด้ว่าซั่นดอกว่า
<laughs> ก็ดวงไม่มีไงแม่จากได้500ก็ได้25ไง
<laughs>
ถ้าดวงพี่ได้ 500บ่
เออถ้าแม่ดวงมีแม่ได้ 500
สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ
โอ๊ยก็ยังว่า
<laughs> เออ
บ่แน่
ก็โทรมาบอกก่อนแล้วเนาะย้านเราไปซื้อนะ
งวดที่แล้วของแม่อุดรทางช่องบ่ได้มา
เออ
โอ๊ยว่าก็เลยบ่กล้านั่น
อ
เอา
หลาย
ืม
ถูกมากี่งวดแล้วครับแม่
ถูกมาเรื่อยเรื่อยเดะล่ะ
หืม
ถูกมาประจำ
เอาลงก่อนก็ได้ครับแม่
ถูกมาประจำถูกมาประจำ
เอาลงก่อนก็ได้ค่ะแม่ ค่ะเพิ่นสิ FC บ่เห็นหน้าแม่เอาลงเลยจ้าเอาลงเลยค่ะ
กี่งวดแล้วแม่ที่ถูกมาเนี่ยครับ
โอ้ยนับบ่ถ้วนเลย
ป๊าดถูกจนนับบ่ได้เนาะค่ะ
อืม
แม่นมันหันบ่ได้อันมัน
ถูกจนนับหลงเลยป่ะแม่
ถูกจนนับหลง
หันบ่ได้หลายเลยไปเบิกเอาเที่ยละน้อยๆหนึ่งแหม
อืมค่ะ
รถคันเนอบักใหญ่ๆยังเอาบ่ทันได้อยู่เดะนี่นะเอาให้มันได้เด้ว่าสิเอาได้บ่หันมันผัด มาบอกว่าอย่าซื้อได้เด้อ ดวงบ่มีเด้อโอ้ยกูสิตื่นขึ้นมากูสิเอา500คูณ500หรือเอา1,000คูณ1,000บ่ว่าซะได้ว่า
ตัวไหน
จ้า
951กับ 1551ว่าซั่นว่า
อืม
สิเอาคักๆแล้วมื้อนี้ว่าโทรมาอย่าซื้อหลายเด้อมันบ่มีดวงว่า
<laughs> ก็เหลือ25เลย
เออ <laughs> ได้มาได้ลอตเตอรี่ตัวบาด ก็มาคิดอันสังเกตเบิ่งเด้อเพิ่นให้จั่งซี้ให้ไปตีสังเกตเอา
อืม
นี่สังเกตเลขนั่น อีกสี่ให้สังเกตเอา หกอันว่า61น่ะ ให้สังเกตเอามันเป็น67ก็ได้ ให้มาคิดเอามั่นใจตัวใดให้ว่า61มันสิเป็น47จั่งซี้ก็ได้ให้คิดพิจารณาผู้ใดมีดวงมันก็สิได้โลดล่ะ
ครับ อืม
คันผู้ใดมีดวงนี่มันก็สิบ่ได้แต่ว่าอั่น669จั่งซี้แม่นบ่หันหัวลงก็เป็น66ก็ได้จั่งซี้ ให้ตีเอาจั่งซี้อย่าเพิ่งซื้อ ให้เอาไปน่ะพิจารณาซะก่อน พิจารณาว่าเลขตัวนี้มันสิเป็นจั่งใดเลขห้าลางอันมันก็สิเป็นเลขเก้าได้
อืม ครับ
ห้านี่เป็นเลขเก้าได้เป็น97ก็ได้จั่งซี้นะ เลขหกนี่มันก็เป็นเลขอัน เก้าก็ได้ ใจไป เลขเจ็ดนี่มันเป็นเลขหนึ่งเลขสามอันไทยเฮานี่ก็ได้มันเลขมัน ก็อย่าสิว่าหลายตัว
ค่ะนะคะ
หลายครับแม่
เป็นแนวทางของแม่อุดรเนาะค่ะ
เอาบ่ได้ว่าหลายตัวให้คิดอันผู้เบิ่งนั่นให้คิดเอาแหม
ว่า ก็มันหลายเนาะ
บ่แม่นถ้าสิไปซื้อเบิดจั่งซี้มันก็หลายตัวอยู่แต่ว่าให้คิดพิจารณาให้เล็งเบิ่งให้เล็งเบิ่งแค่ก่อนก่อนสิซื้อ
<laughs> โอ้ ครับเอาเน้นเน้นดูแม่เน้นเน้นแม่เน้นตัวไหน
จ้า เน้นๆแม่แม่เน้นตัวใด
ไผมีดวงก็สิได้
แม่เน้นตัวไหนครับ
ก็เน้นอัน
แม่เน้น โชว์เลยแม่แม่เน้นตัวใดโชว์เลย
แม่ก็บอกว่า
เออ
61อ่ะแหล้วแม่เน้น61อ่ะนะ
อ๋อเน้น61
แต่ว่าให้
อ่า
นะคะ
พิจารณาให้มันได้
โอ้แม่เน้น 61เนาะ
ค่ะ
เออบ่แม่นว่าให้ซื้อเบิดเลยต้องคิดเบิ่งก่อนเห็นบ่แม่ยังมาคิด
ครับ